สวัสดีครับ ผมพีเจวัตต้านะครับ Audition พี ซี นะครับ มาเยือนที่โรงเรียนสตรีภูเก็ตเป็นงานชงโคเกมนะครับ ทาง Audition เราก็มีการมาจัดการแข่งขันด้วยนะครับ เรามี challenge สนุกๆมาให้น้องๆได้เล่นกัน เป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับ และตรงนี้ก็เป็นบูธของ challenge Audition ชื่อ challenge ว่า Audition สิบแปด ปี สิบแปด บาร์วิธีการง่ายๆนะครับแค่กดตัวอักษรนะครับครบ สิบแปด บาร์ในเวลาที่เร็วที่สุด เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆเล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมกด challenge ของ Audition แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับสนุกเลยครับ
คิดว่าวันนี้จะทำได้ครบภารกิจมา สิบแปด รอบ
อาจจะไม่ครบครับแต่จะไปให้สุด
โอ้โห เก่งมากครับ ขอบคุณนะครับ
ชื่อนางสาวพรทิพย์หมีทอง ชื่อเล่นชื่อนาเดียค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ กลัวว่าจะมีคนอื่นมาทำได้เหมือนกันค่ะ มันยากตรงที่ถ้าผิดแล้วก็ผิดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าในเกมแล้วมันเริ่มใหม่ได้ค่ะ ประมาณประถมค่ะ ชอบค่ะ มันสนุกแล้วก็มีเพลงให้เล่นด้วยค่ะ รู้สึกว่าดีค่ะ เพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้เด็กได้รับทุนการศึกษาด้วยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงไม่ลงแข่ง
ไม่รู้ค่ะว่ามี ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเล่นออดิชั่นกันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันสนุกมากเลยค่ะ
ชื่อนางสาววิสุดาไม่ได้ทำค่ะ เป็นโค้ชของทีมสีม่วงค่ะ
ชื่อเด็กหญิงนลิลดาหล่อเหม
ชื่อเด็กหญิงคุณัญญารุ่งทวีดำรงชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ
พิมรพัฒน์ธงชัยนะครับผมชื่อเล่นชื่อพีมครับ
เกมเข้าถึงง่าย มีเพลงหลากหลายด้วยค่ะ แล้วก็ฝึก skill การกดคีย์บอร์ด
ต้องตอบสนองรวดเร็ว แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าต้องใช้ความชำนาญต้องมีการฝึกฝนครับผม
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่โรงเรียนสตรีภูเก็ตได้สนับสนุนนะคะ e-sport รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาแข่ง อยากให้มาอีกค่ะ แล้วก็นำของรางวัลมาแจกพวกเราเยอะ ๆ ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆ น้องๆ โรงเรียนสตรีภูเก็ตนะคะ มาลองเปิดใจเล่นเกม Audition ดูนะคะ เป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆ เลยค่ะ
ผมแนะนำให้เริ่มเล่นเพลงช้าๆก่อนนะครับ แล้วก็ต้องใจเย็นๆ อย่าหัวร้อนนะครับ
ออดิชั่นเต้นให้มันต้องเล่นบน พี ซี เท่านั้นนะจ๊ะ
พบกับความสนุกไม่รู้จบได้ที่ Play Park Audition เต้นให้มันต้องเต้นบน พี ซี เท่านั้นนะจ๊ะ